โหเธอ มื้อเย็นวันนี้ฉันก็กินนี่จ้ะ ร้านเนื้อคู่จ้ะเธอจ๋า นี่จ้ะ ปรุงกันเข้าไปจ้ะเธอจ๋า วันนี้เป็นหวัดก็เลยแบบว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆ กินเข้าไปพริกดองค่ะเธอ แต่พริกดองที่นี่เขาเป็นพริกขี้หนูดองนะเธอ นี่อร่อยมากเลยเธอ บอกเลยว่ามันแบบว่ารสชาติมันแบบว่าเป็นแบบว่าง่ายๆ เธอ แล้วนี่เธอดูนี่สิ อันนี้อะ นี่ต้มซุปเนื้อนะเธอ เป็นแบบว่าน่ากินมาก แบบตุ๋นจนเปื่อย เธอ บอกเลยว่าเส้นเล็กนะเธอ หมูดำที่นี่อร่อยมาก เป็นหมูดำคุโรบุตะเธอ อร่อยจริงๆ แล้วเส้นเล็กเขานุ่มมากเธอ คือแบบเป็นเบสิกมาก แต่ว่าอร่อยมากร้านเนื้อคู่นะเธอ แล้วนี่เธอดูสิ นี่เธอดูเนื้อ อื้อหือ ยุ่ยมาก มันแบบว่าแซ่บอะเธอ อันนี้แบบเผ็ดน้อยนะเธอ เอาแบบสั่งแบบเผ็ดน้อย แล้วนี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลาเธออร่อยมาก เธอบอกเลยนะ นี่เธอ นี่อ่ะ พี่เอาอะไรมาเสิร์ฟ นี่ต้มเล้งเธอ โอ้โห เล้งที่นี่เธอ มาทุกครั้งก็ต้องสั่งทุกครั้ง เพราะว่าเล้งที่นี่คือแบบว่าเธอ มันยุ่ยมากเธอ ฉันพูดได้เลย น้ำซุปนี่คือกินเข้าไปแล้วแบบว่าตื่นอะเธอ ตื่นอะ เขาไม่เผ็ดมาก แต่ว่าเผ็ดกำลังดีแล้วก็อร่อยอะเธอ โดยเฉพาะเนื้อ เธอดูสิ เนื้อเล้งของฉัน โอ้โห เธอ นี่เธอดูสิ นี่แล้วก็มากินกับน้ำซุป เธอมันชื่นใจสุดๆ บอกได้คำเดียวว่าสุดๆ นี่คิดอะไรไม่ออกให้มากินร้านเนื้อคู่นะเธอ บอกเลย เธอมันอร่อยมากอะเธอ เสร็จแล้วเธอ กินอะไรต่อวะ กินนี่ค่ะเธอ ไปๆ มาๆ แล้วแบบ คือกินเล้งกันแบบกระดูก กินกระดูกเล้งเนี่ยกินไปสามอัน คือแบบ ถูกปะเธอ อันนี้เขาเรียกว่าเล้งใช่ปะ แต่ฉันก็เรียกว่าเล้งอะเธอ มากินทีไรฉันก็กินสั่งต้มเล้งนี่แหละเธอ แล้วแบบรสชาติมันเผ็ดแซ่บมากเธอ หลังจากนั้นฉันก็กินนี่ต่อ ฟองเต้าหู้ทอดเธอ ร้านนี้ขึ้นชื่อนะ ฟองเต้าหู้นะ ฟองเต้าหู้เขาอร่อยมากเธอ นี่อร่อยจริงๆ เธอ กินกับน้ำจิ้มบ๊วยอะเธอ แล้วอันนี้คือแหกึ๊น เขาแหกึ๊นแต่ว่าเป็นแหกึ๊นแบบว่าแบนๆ น่ะ ซึ่งแปลกมากเธอ ฉันก็ไม่เคยกินนะ แต่นี่คือก็กินครั้งแรกเหมือนกันที่ร้านเขา อร่อยดีเธอ มันเป็นแบบว่าแหกึ๊นแต่ว่าเป็นแบบแบนๆ เธอ เป็นแบบว่า มันแปลกดี และนี่ก็คือแบบว่ากุ้ยช่ายทอด ของดีร้านนี้คือกุ้ยช่ายทอด มาทุกครั้งก็ต้องกินทุกครั้งเลยเธอ บอกเลยนะคะ แต่ทุกคนต้องระวังนะ เพราะว่าเขาทอดมาร้อนมากเธอ ร้อนแบบสุด กินแล้วอร่อยมากเธอ กินก๋วยเตี๋ยวกับกุ้ยช่ายกับแหกึ๊นกับกินกับฟองเต้าหู้ทอด แล้วก็นี่เธอ ต้มเล้ง คืออร่อยมากอะเธอ แล้วเจอกันจ้ะ บาย